ในการเดินทางของจิตวิญญาณนะครับ มันไม่มีข้างนอกเลย นะมันต้องอยู่ข้างในอย่างเดียว ข้างนอกมันเป็นมายานะครับ แล้วก็ เมื่อเข้าสู่ข้างในเป็นตัวเองที่แท้จริงนะครับ ออกมาจากความรู้สึกนึกคิดอารมณ์จินตนาการของเราเองที่ออกจากหัวใจเราเนี่ยมันคือความมหัศจรรย์ แล้วเราจะพบว่า เรามีทุกสิ่งอยู่ในตัวเราหมดเลย ทุกคำตอบอยู่ในนี้ แล้วก็หนทางเนี่ย ผู้นำทางก็อยู่ในนี้ นะครับพลังอำนาจก็อยู่ในนี้ และเราก็เป็นผู้ควบคุมเองในนี้ นะครับแต่ออกข้างนอกเมื่อไหร่เราถูกควบคุมนะครับ ด้วยขึ้นต่ำด้วย ความเชื่อความคิดอารมณ์อัตตานะมันรอคุมเราอยู่ข้างนอกนะครับอย่าออกไปทีเดียวเชียว นะถ้าฉลาดก็อยู่ข้างในนี่แหละ เราคุมได้ทั้งหมดเลย ทั้งจักรวาลอยู่ในมือเราเลย นะครับ เราควบคุมชีวิตของเรา แล้วก็เราก็พร้อมที่จะก้าวไปอย่างกล้าหาญนะครับ เพราะว่าข้างนอกมันมีความกลัวแล้วความกลัวมันจะ พยายามชักนำเราดึงเราให้หดรีบลง นะ แล้วชีวิตในการเดินทางมันก็จะเสี่ยงนะครับ เราสุ่มเสี่ยงมาเสมอนะครับแล้วก็ถูกล่า นะนอกจากถูกล่าก็เป็นผู้ล่าซะเองนะครับ นะแล้วก็ มันไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างแท้จริงเป็นตัวเองอย่างแท้จริงค่ะภายนอกนะ เว้นแต่ว่าเราจะ สามารถนะครับที่ เดินออกอย่างกล้าหาญ นะที่จะก้าวไปข้างหน้าซึ่งมันไม่ ข้างนอกเนี่ยมันมีความกลัว แต่คนที่จะเดินข้างนอกได้มันต้องมีความกล้าด้วย ซึ่ง ในการก้าวออกไปข้างนอกมันไม่ใช่การไม่มีความกลัวนะครับ แต่มันคือ เต็มใจที่จะก้าวไปข้างหน้า อย่างกล้าหาญแม้จะมีความกลัวอยู่ นะเพื่อไปมีประสบการณ์ไปรู้จักมันนะครับ แล้วก็ไปรู้แล้วก็เราฉลาดเนี่ยเราก็จะให้มันคุ้มกันเรานะครับ เมื่อเราก้าวออกไป ก้าวเข้าสู่สิ่งที่เราไม่รู้จัก อย่างกล้าหาญนะครับ เราก็ ได้เปิดรับ นะครับเปิดโดยการเปิดใจของเรารับการเติบโต ในการผจญภัย นะครับในโลกแห่งความเป็นไปได้ที่กว้างใหญ่ มันมีการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นนะครับน่าตื่นตาตื่นใจ นะแล้วก็ ทุกครั้งนะที่เราเลือกที่จะกล้าหาญ ความกลัวมันก็จะสูญเสียการควบคุมเราเหมือนกัน นะครับ มันจะควบคุมชีวิตไม่ได้ เพราะว่า ความกล้าหาญของเรามันเข้มแข็งกว่า เมื่อเรากล้าหาญนะครับที่จะก้าวไป ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่นะครับ มันจะนำเราไปได้อย่าง สวยงามเสมอ นะสำหรับ ผู้ที่มีความกลัวฝังลึกอยู่ในใจนะครับ หรือว่าเป็นคนขี้กลัวแล้วก็ไม่กล้าเนี่ยเรามีแบบฝึกหัด มาถอดความกลัวหรือเอาใช้ความกล้าหาญชนะความกลัวกันหน่อยนะครับ นั่งสบายๆนะครับทุกท่าน สูดหายใจเข้าลึกๆ ผ่อนคลายสบายๆ สูดหายใจเข้าครั้งที่สอง ให้เต็มปอด ผ่อนคลาย อีกครั้งหนึ่งครับ ให้จินตนาการถึงความกลัวที่เราเคยกลัว เรากลัวอะไรกลัวความมืด กลัวสัตว์เลื้อยคลาน นะครับนึกถึงมันนึกถึงเหตุการณ์ที่เรากลัว นะครับจินตนาการว่าเรากำลัง เจอมัน แล้ว มาปรับ ความเข้มของความกล้าหาญของเราในใจว่าฉันไม่กลัว อันนั้นนะแค่ภาพลวงตา ฉัน เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฉันมีพลังอำนาจฉันมีอาวุธร้ายแรงอยู่ในมือ ที่เขาไม่สามารถที่จะทำร้ายเราได้ และเราก็ เพิ่มความเข้มของ ความกล้าหาญขึ้นในใจนะครับแล้วก็ ยืนยันในใจว่า ฉันไม่กลัว ฉันกล้าหาญฉันเก่งฉัน มี แสงคุ้มกันฉัน นะครับแล้วก็ ดูความรู้สึกของตัวเอง ดูความกลัวนั้น ว่ามันลดน้อยลงไหม ถ้ามันยังไม่ลดน้อยเราก็เพิ่มขนาดของความกล้าขึ้น จนกระทั่งว่า ความกลัวนั้นมันลดลง แล้วมันจางหายไปถูกแทนที่ด้วยความกล้าหาญ เมื่อนั้น มันก็ จะ จะไม่มีผล นะครับความกลัวใดก็จะ ลดน้อยลงเนื่องจากความกล้าหาญของเรา ได้เพิ่มขึ้น นะอันนั้นน่ะมันเป็นการมีสติสัมปชัญญะในระดับของจิตใต้สำนึก นะแล้วมันจะหายไปนะครับสำหรับความกลัวนั้นก็ต่อเมื่อ เราทำให้จิตใต้สำนึก เรามีสติ มันจะกำหนดชีวิตเราเอง นะครับแล้วก็จะ ฟื้นคืนจะกำหนดชะตาชีวิต ด้วยตัวเราเอง นะครับจะเปลี่ยนแปลง ทุก พลังงานอันนี้มันเป็นการคืนค่าแล้วก็การเป็นการปลดปล่อยความกลัวเพราะว่าค่าเดิมของเรามันศักดิ์สิทธิ์ไง มันจึงกล้าหาญ เรารู้ว่าเราไม่กลัวสิ่งใด ไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้เรากลัวเพราะเราเก่ง เราเป็นใครล่ะใช่ไหม ที่จะไปกลัวอะไรเล็กน้อย นะครับมันไม่สมเหตุสมผล